ชีวิตในช่วงวัย หัวเลี้ยวหัวต่อของไอ้เด็กหนุ่ม มีนามว่าไอ้ช้าง บุตรชายคนโต มีน้องรอง ชื่อว่าไอ้หมี แล้วก็ยังมีน้องสาวอีกหนึ่งคน ไอ้ช้าง มันก็เป็นเด็กที่เอาดี ปัจจุบันนี้ มันเพียรพยายามค้นหาคำตอบของชีวิต แต่ความรู้ในวัยเด็ก ที่เพิ่งผ่าน สิบแปด ฝน สิบแปด หนาว สิบแปด ร้อน จะเอาอะไรได้มากมาย สิ่งเดียวที่ไอ้ช้างมันนึกขึ้นได้ ก็คือการมุ่งมั่นอ่านหนังสือตำรับตำรา ในที่นี้ไม่ใช่ตำราที่เรียนอยู่ในโรงเรียน ชีวิตประจำวันของมันจันทร์ถึงศุกร์ ในฐานะเด็กวัยรุ่นมัธยมปลาย เข้าเรียนแปดโมงเช้า เลิกเรียนสี่โมงเย็น มีพักเที่ยง ก็เหมือนปกติคนทั่วไป นักเรียนทั้งหลายก็ให้ความสนใจกับครูบาอาจารย์ที่ยืนอธิบายอยู่ที่หน้ากระดาน หรือหน้าชั้นเรียน แต่ไอ้ช้าง มันให้ความสนใจนอกหน้าต่าง มีปกติของการหันหน้าไปยังหน้าต่าง แต่แล้ว สิ่งที่มันเห็นก็เป็นแต่เพียงสายลมที่พัดยอดไม้ ต่อเมื่อมันได้ฟังคำอธิบายเรื่องของลม จากครูชาญและครูชัย นับจากนี้ไป สายลมที่พัดผ่าน บนยอดไม้ บนยอดหญ้า สายลมหมุน สายลมแผ่วเบา สายลมพัดกระโชกหนัก มันมิใช่สายลมเดิมที่ไอ้ช้างมันเคยรู้จักอีกต่อไป มันมีจินตนาการที่บวกด้วยวิชาการความรู้ในเรื่องของลม มาถึงปัจจุบันนี้แล้ว ไอ้ช้าง ก็เพียรพยายามไปหยิบไปยืมตำรับตำรา วันนี้ก็เช่นกัน ไอ้ช้าง มันคงนึกสนุก อยากจะมีเพื่อนเรียน เมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว ไอ้หมี มานี่ มานั่งตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะอ่านตำราให้ฟัง ตำราอะไรอะครับ มี มีนิ นิทานไหม มี แต่ว่าต้องอ่านตำราเล่มนี้ให้จบก่อน และเดี๋ยวจะเล่านิทานต่อจากนั้น ก็ ก็ได้ครับ นิทานหนึ่งเรื่อง เดี๋ยวผมจะนั่งฟัง ได้ เอ้า ฟังนะ พี่จะอ่านให้ฟัง ผู้จะเจริญ กรรมฐานในรายวิชานี้ พึงกำหนดรู้จักธาตุและสังขารก่อน สภาวะที่มีอยู่โดยธรรมดา อันจะแยกออกไปอีกไม่ได้ เรียกว่าธาตุ ธาตุเหล่านั้นคุ้มกันเข้าเองโดยธรรมดา หรือมนุษย์ปรุงขึ้น เรียกว่าสังขาร แสดงอุทาหรณ์พอเป็นตัวอย่าง เช่น กระดูก เรียกว่าอัฐิ เนื้อ เรียกว่ามังสัง เลือด เรียกว่าโลหิตัง ความอบอุ่น เรียกว่าไฟสันตัปปักคี และลม และอากาศ อากาศคือพื้นที่ช่องว่าง ถ้าไม่ประสงค์จะกล่าวให้ละเอียดต่อไป เป็นธาตุละอย่างอย่าง ร่างกายคือการประชุมธาตุเหล่านี้นั่นเอง เป็นสังขาร ฝ้ายและสีเป็นสัมภาระอันหนึ่งอันหนึ่ง ดุจเดียวกับธาตุ ผ้าที่คนเอาฝ้ายมาปั่นให้เป็นด้าย ย้อมด้วยสีแล้วทอขึ้นนั้น เป็นสังขาร กองธาตุหรือสัมภาระที่แสดงมาเป็นอุทาหรณ์นั้น ยังเรี่ยราดกระจัดกระจาย กำหนดรู้ยากนัก ปราชญ์ท่านจึงได้ย่นให้สั้นเข้า เพื่อกำหนดรู้ง่ายๆ ครั้งโบราณท่านจัดธาตุที่เป็นส่วนรูป เป็นสี่กองธาตุ กระดูกก็ดี เนื้อก็ดี ฝ้ายก็ดี สีก็ดี ดังกล่าวไว้ในอุทาหรณ์ข้างต้นนั้น ท่านรวมเรียกเป็นธาตุอันเดียวว่าปัทวี หรือธาตุดิน ด้วยเหตุว่าธาตุเหล่านั้นแม้นจะปรากฏว่าต่างกันโดยชนิด ก็ยังจัดว่าเป็นอันเดียวกันเข้าได้โดยลักษณะ คือความเป็นของแข็งแข็ง ส่วนเลือดเหงื่อมันเหลวท่านจัดเป็นธาตุอันเดียวกัน กับธาตุน้ำ เรียกว่าอาโปธาตุ เพราะว่ามันเป็นของเหลวเหมือนกัน ไออุ่นในร่างกาย ความร้อนที่เกิดแต่ของที่ถูกัน เกิดแต่ไฟฟ้า เกิดแต่แสงแดดแห่งดวงอาทิตย์ ท่านจัดเป็นธาตุอันเดียวกัน กับธาตุไฟ เรียกว่าเตโชธาตุ เพราะมีความร้อนเป็นลักษณะเหมือนกัน ลมอันพัดมาแต่ทิศนั้นๆตามฤดูกาล พายุใหญ่ๆอันตั้งขึ้นเป็นครั้งเป็นคราว และลมอันเดินอยู่ในร่างกาย เดินอยู่ในสัตว์ทั้งหลาย ท่านจัดรวมเข้าเป็นธาตุอันเดียวกัน เรียกว่าวาโยธาตุ เพราะมีความพัดเป็นลักษณะเหมือนกัน ครั้งโบราณนักปราชญ์จัดธาตุปันเป็นส่วนรูปเป็นสี่อย่างดังนี้ ดังมาในกายานุปัสสติปัฏฐาน หมวดธาตุในมหาสติปัฏฐานสูตร ดังนั้นมา รู้จักธาตุขึ้นอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า อากาศธาตุ กำหนดรู้ได้ยาก เพราะเป็นของที่สุขุม มองไม่เห็น ด้วยจักษุ อาจจะรู้ได้ด้วยสัมผัส แต่ก็ยังรู้ได้ยากอีกเหมือนกัน ในที่ว่างเป็นช่องไม่ว่าเล็ก ไม่ว่าใหญ่ อากาศธาตุย่อมเดินเข้าขังอยู่เต็มทั้งนั้น แต่เพราะเป็นธาตุเบาและขยายตัวได้ คนเดินไม่รู้สึกประทะเสียด้วยซ้ำไป อุปการะแก่ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ทั้งมนุษย์ทั้งเดรัจฉาน สัตว์หายใจสูดอากาศเข้าไป เพื่อปรุงโลหิตสำเร็จเป็นไออุ่น ถ้าจะใคร่รู้จักธาตุนี้ พึงเอากระบอกกองน้ำ ลองกองน้ำดูในห้องน้ำ เอาไว้ในที่สงัดลม ในคราวแรกเอานิ้วมืออุดท่อข้างบนกระบอกน้ำเสีย จุ่มน้ำกระบอกลงไปในน้ำ คงจะรู้สึกว่าน้ำเข้าไป ได้หน่อยนึง แล้วมีอะไรปะทะอยู่ นั่นคืออากาศธาตุนี้เอง อันเข้าขังอยู่ในกระบอก น้ำเข้าไปได้ก็แต่เพียงหน่อยนึง เพราะอากาศต้อง ต้องน้ำปะทะ อันตัวเข้า น้ำเข้าไปอีก ไม่ได้นั้น ก็เพราะว่าอากาศอัดแน่นเต็มที่แล้วประทะอยู่นั่นเอง คราวนี้ ลองเปิดนิ้วมือของท่าน จากท่อข้างบน แต่วางไว้ตรงปากท่อ จุกกระบอกลงไปอีก คงจะรู้สึกว่าน้ำเข้าไปได้อีก ในขณะเดียวกับ นิ้วมือได้สัมผัส ความเย็นฉิวๆขึ้นมาจากท่อ ธาตุนี้ ขึ้นมาถูนิ้วมือนี้ นั่นแหละคืออากาศธาตุ อีกอย่างหนึ่ง ขณะไป ในย่านที่แล่นโดยเร็วได้สัมผัสลมเป็นอันมาก แต่ข้างทางต้นไม้นิ่ง นิ่งไม่เคลื่อนไหว ไม่ขยับ ลมที่กระทบวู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  นั่นแหละ นั่นแหละคืออากาศธาตุ ยานเดินโดยเร็วปะทะอากาศโดยแรง จึงรู้สึกสัมผัส หากจะเดิน ด้วยเท้าก็คงจะไม่รู้สึก ท่านพบอากาศธาตุเข้าแล้ว จึงได้เติมขึ้นอีกอย่างหนึ่ง เป็นธาตุที่ห้า ดังแสดงเอาไว้ใน จุลหุโรวาทสูตร แต่นักปราชญ์ในชั้นหลังกล่าวว่า วาโยกับอากาศธาตุก็เป็นธาตุเดียวกัน วาโยก็คืออากาศที่เดินกำลังแรงนั่นเอง ข้อนี้ก็เป็นความจริง อุดหนุนการจัดธาตุสี่ของเดิมให้มั่นเข้า ในที่นี้จะกล่าวเพียงธาตุสี่พอสมแก่กรรมฐานบทนี้ เป็นไงไอ้หมี รู้เรื่องไหม โอ้ยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย อะไรอากาศธาตุอะไรก็ไม่รู้ ฟังแล้วเมื่อไหร่จะได้ฟังนิทาน เออ ฟังพี่ไปก่อนแล้วกันนะ เรื่องราวในตอนนี้เนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านกำลังสอนว่าที่ไปที่มาของวิชากองธาตุสี่นั้นน่ะ มันคืออะไร และท่านค้นพบได้อย่างไร มีวิธีการพิสูจน์อย่างไร ว่าธาตุทั้งสี่อันประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟ ผมไม่อยากฟังธาตุสี่ ผมอยากฟังนิทาน อ้าว อีกรอบนึง เดี๋ยวจะได้ฟังนิทานแล้ว อดทนฟังอีกนิดนึงนะ อ้าว ต่อไปจะกล่าวธาตุสี่ คือปัทวี อาโป เตโช วายโยนี้ มีทั้งภายนอกภายใน ธาตุภายนอก ก็อย่างเช่น ภูเขาแม่น้ำกองไฟ ลมพัด โดยลำดับกัน ธาตุที่เป็นธาตุภายในนั้น คือที่คุมเข้าเป็นร่างกายของคนของสัตว์ ส่วนที่แข็งที่แข็ง มีผมขนเล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เป็นต้น อย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าปฐวีธาตุ ส่วนที่เหลวไม่แข็งเหมือนปฐวีธาตุ แต่มีลักษณะเอิบอาบอยู่ในปฐวี รักษาปฐวีให้สดอยู่ ก็อย่างเช่น โลหิต มันข้น มันเหลว หรือเหงื่อ เป็นต้น อย่างนี้เรียกว่าอาโปธาตุ ส่วนที่ร้อนอบอุ่น รักษาปฐวีไม่ให้เน่า คือไออุ่นอันเกิดแต่ลมหายใจสูดอากาศเข้าไปปรุงโลหิตที่เป็นไปโดยปกติ หรือที่แรงจัดขึ้นในเวลาที่เป็นไข้ ความร้อนที่เกิดขึ้นเพราะร่างกาย บทฝน และแรงในอาโปธาตุสำหรับ ละลายอาหารเป็นเตโชธาตุ ส่วนที่พัดไปมา นับเป็นเครื่องค้ำจุนปฐวี มีลมพัดขึ้น มีลมพัดลง และอากาศอันขังอยู่ในช่องว่างแห่งร่างกาย แรงขับโลหิตให้เดิน และแรงสูบอากาศเข้าไป แล้วก็ขับออก ก็คือลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั่นเอง อย่างนี้ก็เป็นวายโยธาตุ ธาตุทั้งสี่นี้คุมกันเข้าเป็นร่างกายฉันใด ในส่วนอันหนึ่งอันหนึ่งแห่งร่างกายก็มีธาตุเหล่านี้เข้าเจือกันอยู่ เช่น น้ำย่อมมีอยู่ในเนื้อ น้ำมันมีอยู่ในกระดูก แต่เพราะเป็นของมีน้อย ไม่ถึงซึ่งอันนับ จึงเรียกแต่ธาตุที่มีมาก เอา จบลงไว้แค่นี้ก่อน ในส่วนของทฤษฎีกองธาตุ ถ้าตามคำสัญญาว่าถ้าฟังจบแล้วจะเล่านิทานให้ฟัง พร้อมหรือยัง พร้อมตั้งนานแล้ว รอจนเมื่อยแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะเล่านิทานสักที อ่ะ ตั้งใจฟังนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้ามนุษย์น้อยตัวหนึ่ง เดิมทีก็วิ่งเล่นกันอยู่ในหมู่บ้าน แต่วันนั้น ไอ้เจ้าเด็กน้อย สี่ห้าคน ก็ชวนกันเข้าไปวิ่งเล่นในป่า แล้วหลังจากนั้นก็เดินหลงเข้าไปในป่า ไม่สามารถจะหาทางกลับมาได้ บางคนก็ร้องไห้งอแง บางคนก็รู้สึกว่า โอ้โห เราต้องทำยังไงกันดี บางคนก็โกรธเพื่อน บางคนก็โทษกัน กล่าวโทษกันว่ามึงนั่นแหละพามาแล้วก็เป็นเหตุให้ต้องหลงป่า แล้วหลังจากนั้น ก็มีเด็กคนหนึ่ง ชื่อว่าเจ้ามนุษย์น้อย เป็นเจ้ามนุษย์น้อยผู้มีปัญญา ก็บอกกับเพื่อนๆว่า ทุกคนทุกคน ไม่ต้องตกใจ สิ่งที่เราต้องทำเมื่อเราหลงป่า ประการแรก เราจะต้องแสวงหาน้ำ ก็แล้วจะไปหาน้ำที่ไหนเล่า ไม่มีโอ่งน้ำ ไม่มีขันน้ำ ไม่มีขวดน้ำ เราต้องอดตายแน่ๆเลย ใจเย็นๆ พ่อของข้าเนี่ยเคยสอนเอาไว้ ถ้าเราหลงป่า ให้เรามองหาเครือเถาวัลย์ เถาวัลย์ที่ข้ารู้จัก และสามารถที่จะตัดเอาเถาวัลย์นั้นน่ะ มาดื่มแทนน้ำได้ จะมีน้ำอยู่ในเถาวัลย์ ก็คือให้พวกเราทุกคน ช่วยกันหาเครือตำลึง เครือตำลึงเหรอ เออเออเออ พอจะรู้จัก หลังจากนั้น เด็กทั้งสี่ห้าคน ก็ช่วยกันเดินหาเครือตำลึง แล้วมันก็ไปเจอเครือตำลึงป่า เป็นเถาใหญ่ อีกคนก็ไปเจอ เครือตำลึงป่า เป็นเถาที่มีขนาดเล็กลง ข้าเจอแล้ว นี่เถาตำลึง แต่เอ๊ะมันไม่เหมือนกับตำลึงที่บ้านของข้าเลย แต่ข้าก็คิดว่ามันมันก็คือตำลึงแน่ๆ ข้าก็เจอมาเหมือนกัน แต่เครือของข้าเล็กกว่า ไม่ต้องเถียงกัน ไม่ต้องเถียงกัน เครือตำลึงที่มีใบมีส่วนเว้านั่นน่ะ คือตำลึงตัวผู้ ส่วนที่เอ็งอีกคนนึงถือมาเนี่ย มันคือตำลึงตัวเมีย มันเป็นตำลึงตัวผู้กับตำลึงตัวเมีย เราสามารถที่จะตัดเครือตำลึง แล้วมันก็จะมีน้ำ ทำให้เราไม่อดน้ำตาย แล้วก็ค่อยคิดกันต่อ เนี่ยเหตุมันก็เป็นเพราะเจ้าน่ะพาเข้ามาในป่า แล้วก็มาหลงป่า ก็บอกแล้วไงไม่ต้องทะเลาะกัน เอาล่ะ เราได้น้ำดื่มแล้ว ก็ช่วยแก้กระหายได้ แต่เราก็จะหยุดแค่นี้ไม่ได้หรอก เพราะเดี๋ยวค่ำมืดแล้วก็จะถึงเวลาที่เราจะต้องหิวอีก ช่วยกันขุดหัวเผือกหัวมันกันเถอะ ในป่านี้ก็ยังพอจะมีให้เรากินได้บ้าง ผลไม้ที่เก็บในป่ากินได้แต่ต้องระวัง ผลไม้ที่มีสีสันฉูดฉาด สีแดง สีที่มันเข้มๆ มันมักจะมีพิษ ก็ระวังตัวกันไว้ให้ดี แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรมีพิษอะไรไม่มีพิษ งั้นก็เอาอย่างนี้ ข้าว่าเราไปช่วยกันหาต้นกล้วย หมายถึงกล้วยป่านะหรือ ใช่แล้ว ก็ถ้าหากล้วยป่าเจอแล้วจะมีประโยชน์อะไรแล้วถ้ามันไม่สุกแล้วก็กินไม่ได้ เอาไปหากันก่อน ก็ได้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวไปหากันก่อน แล้วเด็กๆก็ได้ช่วยกัน เดินหากล้วยป่า ข้าเจอแล้ว ข้าเจอแล้ว ข้าเจอดงกล้วยป่าแล้ว เอาล่ะ เมื่อเจอดงกล้วยป่าแล้วทุกคน สบายใจได้ เรารอดตายแน่นอน แต่มันไม่มีผลกล้วยสุกเลย เราจะทำยังไงมีแต่กล้วยดิบ มันฝาดใครจะไปกินได้ เชื่อข้าสิ เดี๋ยวข้าจะทำให้กิน ข้ามีวิชาก่อกองไฟ เดี๋ยวเราไปเอาไม้มาไม้ที่แห้งๆนะ แล้วเดี๋ยวเอามาเสียดสีกันจนกระทั่งมันเกิดไฟ และไฟนี่แหละ จะเป็นการส่งสัญญาณให้พ่อแม่ของเราตามมาถูก ว่าเราอยู่ตรงไหนถ้าเขาเห็นควันไฟ ในระหว่างนี้ เราก็เอากล้วยดิบนั่นแหละ เอามาปิ้ง กล้วยมันมีรสฝาด แต่ถ้ามันโดนความร้อนจากการปิ้ง มันก็จะสามารถกินได้ เอาว่าไงก็ว่าตามกัน มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย อืม กล้วยปิ้งนี่มันก็อร่อยดีนะ เออ ข้าไม่เคยกินเลย เออ จริงด้วย เห็นไหม ข้าบอกแล้ว แล้วเราก็มีกล้วยเยอะเลย เราไม่ตายกันแล้วเพื่อนเอ้ย เออ อย่างนี้ค่อยโล่งใจหน่อย โอ้ย โอ้ย เป็นอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย กล้วยติดคอมันแน่เลย เอ้ย น้ำเราก็ไม่มีทำยังไงดี อ่ะ ทุกคนช่วยกัน ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ เราตัดต้นกล้วย ต้นกล้วยจะมีน้ำ แล้วเราก็ช่วยกันบีบ บีบ เอาแล้วเข้าช่วยกันบีบเร็วให้ได้น้ำเร็วที่สุด ให้ได้สักหนึ่งกลืนก็ยังดี ให้กลืนกล้วยป่าลงไปได้ มันจะได้ไม่ติดคอ เอาก็ช่วยกันสิ แล้วหลังจากนั้น เด็กๆทุกคนก็ช่วยกันบีบเอาน้ำจากต้นกล้วย และเมื่อลอกเปลือกต้นกล้วยได้น้ำพอสมควรแล้ว ก็นำมาให้เพื่อน ที่กินกล้วยป่าปิ้งติดคอ ให้สามารถที่จะกลืนลงไปได้รอดพ้นจากอันตราย เฮ้ย ข้าเกือบตายแล้วเชียว เฮ้ย เออ ดีแล้วดีแล้วทุกคนเด็กๆก็หัวเราะกัน ก็อย่ากินตะกะสิ ก็ข้าหิวอ่ะ อืม เอ้า ไม่เป็นไร หิวใช่ไหม เรากินกล้วยปิ้งแล้ว ก็ถือว่าเป็นการกินอาหาร เดี๋ยวข้าจะหาของหวานให้ด้วย นู่นเนี่ย กล้วยที่เมื่อกี้ช่วยกันลอกเอาเปลือกของมันมาคั้นเอาน้ำอ่ะ ตอนนี้เราถึงหยวกกล้วยแล้ว มันกินได้ แล้วก็มีรสอร่อยนะ ถึงแม้จะไม่ได้หวานมากมาย แต่ณเวลานี้ ข้าว่าเรามากินกันตายกันดีกว่า เออจริงด้วย ข้าก็เคยกิน แม่ของข้าเคยเอาให้กิน หลังจากนั้นเด็กๆก็กินกล้วย แล้วก็กินหยวกกล้วย ร่างกายของเด็กๆ เมื่อผ่านการหลงป่ามาอย่างเหน็ดเหนื่อย และการตามหาอาหาร จากนั้นเด็กๆก็ได้หลับ ในขณะที่กองไฟ ก็โพยพุ่ง เมื่อถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องกลับบ้าน แต่ไม่มีเด็กกลับไปบ้าน พ่อแม่ก็รู้ทันทีว่า ไอ้เจ้าเด็กซนกลุ่มนี้ มันจะต้องหลงป่าแน่ๆ จึงออกมาตามหา แล้วก็เป็นอย่างที่ผู้ใหญ่มากประสบการณ์ ท่านสามารถที่จะพยากรณ์พฤติกรรมของเด็กๆได้ ก็มองเห็นควันไฟ จึงได้ มารับเอาตัวเด็กๆกลับไปบ้านอย่างปลอดภัย อ้าว จบแล้วนิทานเรื่องนี้เป็นไงสนุกไหม อืม ก็สนุกดีได้ความรู้ด้วย เออกล้วยป่าก็กินได้ ถ้ามันดิบมันฝาดก็เอามาปิ้งได้ หยวกกล้วยก็กินได้ เครือตำลึงก็มีน้ำ โอเค ไปเล่นดีกว่า